เอาละครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบสท์ นะฮะ วันนี้มาเจอกันในเกม Call of Duty Mobile นะครับ และในวันนี้ข้อเปิดหัวในเรื่องของที่ผมเนี่ยจะย้ายไปเล่น BR ไม่ใช่สิ จะกลับมาหัดเล่น BR บ้างแล้วนะครับ ไม่ใช่บ้างแล้วก็จะไหลยาวๆ นิดนึงนะครับ แต่ เอ็ม พี ก็ยังทำต่อเนื่องนะครับผมเอาหลังจากที่ห่างหาย BR ในการทำคลิปมานะครับ แต่จริงๆผมก็เล่นอยู่นะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับผมเรื่องของ BR ในวันนี้ก็จะเปิดหัวด้วยการสอนการตั้งค่าเลยละกันนะครับ ซึ่งมีคนที่ถามเข้ามาในคอมเมนต์และในไลฟ์สดเมื่อวันก่อนนะครับผมก็ต้องทำกันแล้วแหละ เพราะว่ามันจะได้เป็นประโยชน์นะครับในคนที่จะได้ดูตามแล้วก็เล่น BR ตามกัน หรือรวมถึงคนที่เล่นอยู่แล้วนะครับจริงแล้วเรื่องของการสอนตั้งค่า BR เนี่ยผมเคยทำไปหลายครั้งแล้วนะครับแต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเล็กน้อยนะครับหรือว่าบางคนอาจจะยังไม่เห็นวันนี้ก็เราจะไปเริ่มดูกันเลยละกันนะครับผมก่อนอื่นนะฮะใครที่มารับชมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วใครอยากให้ผมเล่นปืนไหนใน BR ฝากคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับจะได้ทดลองเล่นให้ดูนะครับผมว่ามันเถื่อนขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นนะทุกคนใครนะครับที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่หนึ่งทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ ซี พี เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
เอาล่ะในการตั้งค่าใน BR นะครับ เอาจริงๆแล้วนะ มันมีเรื่องของการตั้งค่าอยู่ สาม โหมดหลักๆนะครับผมเอาเป็นว่า สี่แล้วกันนะครับ ก็จะมีควบคุมนะครับพื้นฐานเสียงกราฟิก และก็ความไวนะครับผม แต่จริงๆก็จะมีเสริมอะไรบ้างเล็กน้อยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะไหลไปแบบเรื่องของละเอียดอ่อนเลยนะครับผมดูกันเพลินๆแล้วกันนะครับ ก็ลองปรับแต่งกันดูได้นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับผมก็เป็นแนวทางเฉยๆนะครับผมไม่ได้แบบให้ทุกคนมาปรับแต่งแบบผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนอาจจะเล่นไม่เหมือนผมนะครับผมอาจจะทำให้ทุกคนเล่นแย่ลงกว่าเดิมอาจเป็นได้นะครับผมแต่ก็ส่วนน้อยแหละผมคิดว่าทุกคนน่าจะพัฒนาแน่นอนนะครับในอย่างแรกเลยนะครับผมมีหลายคนอยากจะรู้นะครับผมว่าควบคุมหรือว่าปุ่มของผมเนี่ยใน BR ปรับยังไงบ้างนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผมจะปรับปุ่มใน BR นี่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเห็นเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในก่อนอื่นเลยนะครับผมเล่นใน BR จะแตกต่างกับ เอ็ม พี มากๆเลยนะครับผมก็คือการเล่น BR ของผมเนี่ยจะเป็นการยิงแบบไม่เล็งเป็นส่วนใหญ่นะครับถ้าเล่น เอส เอ็ม จี นะแต่ว่าถ้าได้แบบ เอ อาร์ เนี่ยก็อาจจะยิงไม่เล็งเหมือนกันในระยะใกล้นะครับผมเอาเป็นว่าส่วนมากในระยะใกล้อ่ะผมจะไม่เล็งเลยดีกว่านะครับโดยการตั้งค่าในอย่างแรกนะครับผมก็มาที่การโหมดการยิงก่อนเลยละกันนะครับก็จะเป็นการยิงแบบกำหนดเองนะครับผมแล้วก็ใช้เป็น Advanced Fire นะครับข้างหลังเลยตั้งค่าปึ้มตรงนี้นะครับผมตรงฟันเฟืองก็จะมีเขียนเรื่องของ การปรับแต่งเล็งยิงแล้วก็ยิงทันทีนะครับซึ่งถ้าเป็นเล็งยิงเนี่ยถ้าเรากดปุ่มยิงนะครับมันจะเล็งให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าเราปรับเปลี่ยนเป็นยิงทันทีเนี่ยก็มันจะทำให้เรายิงออกแบบไม่ต้องเล็งนะครับผมหรือกระสุนออกทันใดนั้นเลยอะไรประมาณนี้นะครับโดยปืนที่ผมจะติ๊กยิงทันทีโดยที่ไม่ต้องเล็งอัตโนมัตินะครับผมก็จะมี Assault Rifle นะครับ เอส เอ็ม จี Shotgun แอล เอ็ม จี นะครับผมรวมถึงปืนพกด้วยนะครับผมแต่ว่าเล็งยิงเนี่ยก็จะมีอ่า Sniper Rifle นะครับผมแล้วก็ Marksman Rifle นะครับซึ่งอันนี้มันจะเป็นสาย Sniper นะก็ต้องเล็งอยู่แล้วแต่จริงๆผมก็ซูมด้วยตัวเองมาตลอดนะครับผมซึ่ง Sniper จริงๆแล้วมันไม่มีใครที่ยิงแบบไม่เล็งหรอกครับมันไม่โดนนะครับผมเรื่องของการปรับแต่งการยิงก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดู loadout กันนะครับซึ่งโดย loadout นะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายแล้วกันซึ่งมันไม่ค่อยเห็นหรอกแต่ว่าถ้าทุกคนสังเกตดีๆก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับทุกคนสังเกตเห็นตรงนี้ไหมครับผมตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มยิงนะครับผมซึ่งปุ่มยิงอันนี้เนี่ยมันแตกต่างจากปุ่มยิงอันแรกนะครับซึ่งปุ่มยิงอันแรกเนี่ยมันจะเป็นอันนี้นะครับนี่เห็นไหมจะเป็นปุ่มอันนี้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยได้ทำการปิดเจ้าตัวนี้ไปนะครับหรือซ่อนปุ่มไปแล้วนะครับซึ่งผมจะปิดแล้วก็เอาไปซ่อนนะครับผมรวมถึงกดซ่อนปุ่มด้วยนะครับซ่อนปุ่มตรงนี้นะครับหลังจากซ่อนปุ่มแล้วเนี่ยปุ่มนี้ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วแต่ว่าผมจะใช้ปุ่มอันนี้นะครับผมนี่ครับซึ่งเจ้าตัวปุ่มนี้มันเอามาจากด้านขวานะครับผมแต่ว่าย้ายมาอยู่อยู่ด้านซ้ายนั่นเองก็จะเป็นผมไม่รู้แหละมันชินมาด้วยนะครับจนลืมแล้วว่ามันมีข้อดีอะไรแต่มันก็น่าจะเป็นเรื่องของการยิงแบบทันทีนั่นเองนะครับแล้วก็เล็งยิงให้ด้วยอะไรประมาณนี้เนาะมันก็จะอยู่ที่เรื่องของการตั้งค่าการยิงเมื่อกี้นะครับผมมันจะเข้ากับปุ่มนี้แต่ถ้าเป็นปุ่มก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะแบบยิงทันทีไปเลยโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะครับผมซึ่งผมใช้อันนี้ดีกว่านะครับแล้วผมก็จะปรับความโปร่งใสนะครับเป็นศูนย์เอ้ยเป็นสิบเลยนะครับต่อไปนี่ครับแผนที่แผนที่ของผมปรับแค่นี้นะครับ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบห้า นั่นแหละจะปรับประมาณนี้นะครับซึ่งความโปร่งใสเนี่ยทุกคนใช้ประมาณไหนก็ได้แต่ผมก็อยู่ประมาณสี่สิบอะไรก็ได้นะครับผมก็พอมองเห็นแล้วนะครับแล้วก็ปุ่มเดินนะครับผมผมก็ย้ายมาตรงนี้ปุ่มเดินก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแตกต่างหรอกแต่ว่าความโปร่งใสเนี่ยส่วนมากถ้าผมชินปุ่มไหนแล้วนะครับผมจะปรับความโปร่งใสเป็นสิบเลยหรือว่าน้อยที่สุดนะครับผมรวมถึงปุ่มปืนนะครับนี่ครับปืนนะครับแล้วก็ยาแล้วก็ระเบิดนะครับก็จะอยู่ตรงนี้กันหมดเลยกระเป๋าก็จะอยู่ตรงนี้เพื่อให้มันใกล้มือขวาที่สุดเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะถนัดการใช้มือขวาแบบรวดเร็วนะครับเออผมก็ใช้เจ้าตัวนี้มาอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ reload กระสุนนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ reload กระสุน <laughs> reload กระสุนค่อนข้างเล็กนะครับแต่ว่าผมกดจนชินแล้วผมก็เลยปรับไว้ตรงนี้แล้วก็ผมปรับความกด ปรับความโปร่งใสเนี่ยประมาณยี่สิบนะครับผมซึ่งถ้าน้อยกว่านี้เนี่ยบางทีมันอาจจะรับสายตาเกินไปแล้วผมกดไม่โดนอาจจะมีนะครับผมแล้วก็ปุ่มนั่งนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ เลยปุ่มกระโดด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมปุ่มนอนก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปุ่มพวกนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งบอกไว้เลยว่าแทบจะไม่เห็นนะ <laughs> คือผมปรับเป็นสิบไงทุกคนและก็ปุ่มสโนว์บอร์ดผมก็ปรับเป็นสิบก็ได้นะครับผมปุ่มสโนว์บอร์ดก็อยู่ตรงนี้นะครับผมก็ ปึ้มเป็นสิบไปเลยเพราะว่าผมชินแล้วผมไม่จำเป็นต้องเห็นมันหรอกนะครับส่วนปุ่มลดปุ่มอะไรแล้วแต่ทุกคนจะปรับใช้เลยว่าจะเอาอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ปุ่มคลาสของผมก็อยู่ตรงนี้นี่ครับผมปุ่มคลาสนะครับแต่ปุ่มคลาสเนี่ยถ้าทุกคนปรับเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยอ่ะมันจะไม่เห็นนะครับผมว่าอ่ามัน reload แล้วไปได้กี่อันได้กี่ครั้งแล้วอะไรแบบนี้นะครับคลาสเราเราจะไม่เห็นเนี่ยผมแนะนำว่าให้ปรับประมาณ สี่สิบ ขึ้นไปนะครับผมถ้าปรับน้อยกว่านี้อาจจะลำบากแล้วแหละรวมถึงปุ่มเล็งนะครับผมผมก็เอาย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับปุ่มเล็งก็ปรับสุดใหญ่สุดเลยนะครับแต่ว่าความโปร่งใสก็ปรับเป็นสิบไปนะครับเพื่อเพิ่มนะครับผมเอาล่ะขออธิบายหน่อยที่ผมปรับนะครับให้มันความโปร่งใสเนี่ยเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เนื่องจากว่าถ้าเราปรับความโปร่งใสเป็นสิบมันจะทำให้เรามองทะลุนะครับแล้วจุดนี้แหละมันจะทำให้เรามองเห็นศัตรูได้ดีขึ้นนะครับถ้าเราปรับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้เหมือนที่เกมเปิดให้เรามาเล่นแรกๆอ่ะบอกไปเลยว่ามันเป็นจุดอับสายตานะครับอาจจะไม่เห็นศัตรูนะครับผมที่หลบอยู่หรือว่าเคลื่อนที่อยู่นะครับผมแนะนำให้จุดไหนที่ทุกคนถนัดแล้วหรือว่าชินแล้วในปุ่มนั้นนะครับพยายามฝึกนะถ้าปุ่มไหนเนี่ยมันรู้สึกว่าเราชินแล้วนะครับก็ปรับความโปร่งใสให้น้อยที่สุดเลยนะครับแต่ก็เว้นด้วยนะครับเรื่องของปืนอะไรอย่างเงี้ยเราต้องดูกระสุนเนาะเช่นแบบปืนตรงนี้นะครับเราต้องดูกระสุนนะแต่ว่าก็จะปรับน้อยลงกว่าเดิมนะครับอยู่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเลือดอะไรแบบนี้ด้วยนะครับก็ปรับเป็นเจ็ดสิบกว่าอะไรประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่ทุกคนจะปรับเลยนะฮะแต่ผมแนะนำว่าก็ให้เบาๆหน่อยนะครับเรื่องของความโปร่งใสนะครับถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ถนัดเนี่ยผมแนะนำว่าให้ปรับประมาณเจ็ดสิบกว่าก็ยังดีนะครับอย่างน้อยก็ยังเห็นทะลุนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะเรื่องการปรับปรุงผมนะครับเซฟไปเลยนะฮะส่วนต่อไปนะครับมาดูกันที่พื้นฐานนะครับซึ่งพื้นฐานผมแทบจะไม่ได้มาดูเลยครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะแต่ว่าผมจะลองอธิบายก่อนนะครับว่าการตั้งค่าพื้นฐานของผมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็วิ่งทันทีหลังจากการหมอบนะครับผมผมก็เปิดไว้นะครับเปิดประตูอัตโนมัติเปิดไว้นะครับผมแล้วก็อาแฟบีที่ผมเปิดไว้นะครับผมช่วยเล็งก็เปิดด้วยนะครับเพื่อที่เราจะล็อกเป้าได้ดีขึ้นนะครับผมบางทีมันก็ช่วยนิดนึงนะแล้วก็ตำแหน่งคงที่ของการแสดงผลเจ้าตัวนี้ผมก็ปิดไปนะครับซ่อนปุ่มหมอบกดนั่งค้างเพื่อหมอบอันนี้ปิดไปเพราะว่าเราต้องใช้การหมอบด้วยเราตัวเราเองนะครับผมอันนี้มันจะดีกว่านะครับปุ่มเล็งยิงเพื่อการสับเปลี่ยนอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองเลยมันคืออะไรเดี๋ยวผมก็ปิดไปก่อนนะครับผมซึ่งมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากเนาะแล้วก็สลับ fast scope ก็ลองเปิดไว้ซึ่งผมก็ยังไม่ยังไม่ได้ลองใช้มันเป็นการสลับ scope หรือเปล่าซึ่งผมก็ยังไม่รู้อะไรมากนะครับเรื่องของพื้นฐานนะเดี๋ยวจะลองไปศึกษาดูอีกทีให้มันลึกๆนะครับแต่อันนี้ก็ให้ทุกคนดูแล้วกันว่าผมปรับยังไงนะครับแจ้งเตือนเมื่อ shotgun ยิงโดนผมก็ไม่ได้เล่น shotgun ผมก็เลยปิดไปนะครับจริงก็เปิดไว้ก็ได้นะสำหรับใครเล่น shotgun ก็จะได้เห็นว่ามันเออมันโดนนะมันมีจุดๆๆอะไรแบบนี้นะครับซ่อมแซมเกราะอัตโนมัติก็เปิดไว้นะครับผมบางทีเรากดครั้งเดียวเนี่ยมันก็จะใส่ให้เราวืบวืบวืบทั้งสามครั้งถ้าเราเป็นเกราะดำอะไรแบบนี้เนาะปุ่มกระโดดอันนี้ผมก็ปิดไปเพราะว่าผมเนี่ยรู้สึกว่ากดกระโดดมันก็แบบขึ้นอยู่แล้วนะครับผมมันไม่เหมือน เอ็ม พี นะที่มันมาติดงักติดแงกนะครับผมแต่จริงๆถ้าใครชินแบบการกดเองนะครับผมก็แนะนำว่าให้เปิดดีกว่านะครับผม flash scope ก็ เห็นแฟลชที่ศัตรูเล็งเรามานะครับแต่ผมไม่รู้ว่าต้องปรับกราฟิกขนาดไหนมันถึงจะเห็นเพราะว่าผมปรับกราฟิกน้อยสุดผมไม่เห็นครับไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับผมวิ่งอัตโนมัติก็เปิดนะครับ fix joystick ต้องปิดนะครับผมอันนี้บอกเลยว่าต้องปิดนะครับลืมอธิบาย fix joystick ก็คืออ่าปุ่มเดินของเรานั่นเองนะครับถ้าเราเปิดไว้เนี่ยจอยสติ๊กของเรามันจะอยู่ที่เดิมนะครับทำให้เราเคลื่อนที่หรือ movement นิ้วของเราเนี่ยต้องอยู่ที่เดิมตลอดนะครับเราต้องปิดนะครับเพื่อที่เราจะเดินกดตรงไหนก็ได้ในซีกซ้ายอะไรประมาณนี้นะครับล็อกมุมมองเมื่อใช้ปุ่มยิงทางขวาก็ปิดไปนะครับแล้วก็ปล่อยปุ่มยิงด้านขวาเพื่อยิงปืนลูกซองแบบไม่ประทับเล็งอันนี้ก็ปิดไปนะครับเพราะว่าผมไปกดข้างนอกไปแล้วเมื่อกี้ไงตั้งค่าการยิงเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ปาระเบิดต่อเนื่องก็เปิดไปนะครับผมสลับอาวุธแบบด่วนผมปิดนะครับเพราะว่าผมกดที่ปืนถนัดไปแล้วนะครับมุมมองทีมก็เปิดนะครับแก้ไขกล้องจากการกระโดดด้านหน้านี่เป็นแบบใหม่นะซึ่งผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับผมเรื่องของกาง wingsuit อัตโนมัติด้วยนะครับแต่จริงๆอ่ะเดี๋ยวนี้เขาใช้การปิดผมก็จะปิดแล้ว <laughs> ผมจะเริ่มใช้แบบนี้แล้วเพราะว่าเวลาโดดจากเขาบางทีเราไม่อยากให้มันแบบกางปีกอัตโนมัติอะไรแบบนี้เนาะยังไม่ได้ลองแต่ก็เห็นมานานแล้วแหละมัวแต่ไปเล่น เอ็ม พี นะครับแล้วก็แก้ไขกล้องจากการกระโดดหน้าต่างอันนี้ก็เปิดไปนะครับเหมือนกับว่าเขาจะช่วยทำให้เรามองเห็นได้ง่ายขึ้นนะกล้องแก้ไขอัตโนมัติเมื่อเลี่ยงไม่ให้กระทบกับผนังเพิ่มความแม่นยำในการเล็งอาจได้รับผลกระทบนะครับใช้งานอัตโนมัตินี่คืออะไรอันนี้ผมไม่รู้อ่ะตรวจสอบอาวุธเครื่องมือฟื้นฟูแนะนำอันนี้เป็นฟังก์ชันใหม่นะครับผมจะไม่เปลี่ยนเป็นเกราะอัตโนมัติหลังจากคุณเก็บ Advanced Armor Repair หรือได้รับความเสียหายในนี้ก็น่าจะตรงตัวนะครับเรื่องของการแนะนำการฟื้นฟูนะครับหรือเปล่าเกราะอะไรอย่างเงี้ยนะจำนวนความเสียหายผมก็ปิดไปนะครับผมรู้ดิผมเป็นคนไม่ชินนะครับอันนี้ล้วนแล้วแต่ทุกคนเลยนะว่าทุกคนชอบแบบไหนนะครับตายร่มชูชีพนะครับผมก็เป็นการเลื่อนดูรอบๆนะครับแต่ว่ามันจะมีการเลื่อนเพื่อเปลี่ยนทิศทางนะอันนี้ผมรู้สึกว่ามันมึนนะครับผมเอาเป็นว่าเลื่อนแบบดูรอบๆดีกว่านะครับผมเล็งยิงก็จะเป็นการกดเพื่อเล็งยิงผ่านกล้องนะครับแสดงปุ่มยิงของจอด้านซ้ายเปิดหรือผมปิดไปแล้ว <laughs> ปิดไปก็ได้นะครับผมเพราะว่าเราเอ้ยไม่รู้ดีเดี๋ยวทุกคนจะงงนะครับเปิดไว้ก่อนเถอะทุกคนจะได้เห็นนะครับสไลด์ขณะวิ่งกดนั่งลงในขณะวิ่งนะครับผมก็จะเป็นการสไลด์วิ่งตลอดผมก็เปิดไปเลยนะครับผมไม่มีแอบนะผมวิ่งแบบเร็วตลอดเลย gyroscope เปิดตลอดครับ เอฟ โอ วี ปรับประมาณเจ็ดสิบนะครับผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมปรับ เอฟ โอ วี อ่าต่ำลงมานิดนึงละแต่ก็น่าจะอยู่นะเอาจริงๆผมน่าจะปรับอะตอนนี้คือเมื่อวานอะผมไปลองแบบว่าปรับ เอฟ โอ วี ดูอะเหมือนกับว่าตอนนี้ผมจะปรับ เอฟ โอ วี ไม่อยากให้มันเยอะแล้วผมจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าแล้วกันนะครับนี่ก็เป็นเจ็ดสิบนะครับอันนี้บุคคลที่สามเนาะซึ่งบุคคลที่หนึ่งกับบุคคลที่สามมันแตกต่างกันนะครับถ้าใครเล่นบุคคลที่สามนะครับหรือว่าเห็นตัวละครของเราอ่ะมาปรับข้างล่างนะครับผมก็ปรับประมาณเจ็ดสิบแล้วกันนะครับในตอนนี้ เอฟ โอ วี ด้านข้างนะครับผมแล้วก็อีกที่สำคัญเลยอ่ะที่มีคนบอกว่ารอยเท้าขึ้นบอกทิศทางอะไรเงี้ยก็พื้นฐานและก็เสียงเตือนนั่นเองนะครับก็ใช้เป็นแสดงทิศทางเสียงนะครับผมแต่มันจะมีอีกอันนึงแสดงตำแหน่งเสียงไม่รู้ว่าไกลหรือใกล้อะไรแบบนี้แต่ผมมารู้สึกว่าเราใส่หูฟังอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าเสียงมันอยู่ตรงไหนผมก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นแสดงทิศทางเสียงนะครับรวมถึงแสดง เอช ยู ดี นะครับผมของศัตรูหรือว่าเสียงปืนนะครับที่มัน แสดงบนหน้าจอของเรา อันนี้แนะนำว่าให้เปิดนะครับผมบางทีเราอาจจะไม่ได้ดู map เนาะถ้าเห็นอันเนี้ยก็มันจะได้แบบง่ายมากขึ้นนะครับผมส่วนต่อไปเป็นเรื่องของกราฟิกนะครับผมกราฟิกเนี่ย BR ผมจะปรับแบบนี้ครับกราฟิกนะครับผมก็จะปรับเป็นต่ำเลยนะครับ BR นะแล้วก็ frame rate เนี่ยแนะนำว่าใครมีสูงเท่าไหร่ให้ปรับสูงแค่นั้นนะครับผมก็สูงสุดเนี่ยก็คือทั้งหมดนะครับผมแต่ว่า Ultra เนี่ยก็คือเฉพาะ เอ็ม พี นะไม่จำเป็นต้องปรับนะครับรวมถึง Battle Royale เนี่ยทุกคนก็แนะนำนะครับว่าให้ปิดเงาไปแล้วก็ scope เสมือนจริงก็ปิดไป แต่จริงๆถ้าใครอยากชอบชอบแบบให้เครื่องลื่นๆนะครับผมผมแนะนำว่าให้ติดเจ้าตัว anti ตัวนี้ไปนะครับคือผมจะอธิบายเจ้าตัวนี้แล้วกันนะครับเจ้าตัวนี้นะก็คือมันเป็นการที่เราเปิดเนี่ยมันจะลบรอยหยักนั่นเองนะครับทำให้เกมของเราเนี่ยมันนุ่มนวลมากขึ้น เห็นอะไรชัดเจนเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นนะครับแต่ก็แลกด้วยการที่เราจะต้องเสียทรัพยากรหรือความร้อนของโทรศัพท์ของเรานะครับคือทำให้มันเล่นเกมหนักขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าใครเนี่ยอยากที่จะเล่นลื่นๆนะครับผมแต่ว่าก็ยังเห็นอยู่เนี่ยแนะนำให้ปิดแต่นี้ผมแนะนำว่าให้ลองก่อนแล้วกันถ้าโทรศัพท์ใครยังไหวเนี่ยผมแนะนำให้เปิดนะครับเพราะว่ามันมันเห็นเอ่อคนชัดขึ้น ไม่ใช่ว่าชัดหรอกมันเห็นแบบเป็นตัวเป็นตนมากขึ้นนะมันจะไม่เห็นแบบแตกยิบยิบยับยับอะไรแบบนี้นะลองดูครับอันนี้ผมก็ต้องให้ทุกคนไปลองเห็นภาพเองนะส่วนต่อไปความไวนะครับผมความไวของโหมด BR นะครับความไวของโหมด BR เนี่ยคือผมจะปรับประมาณนี้นะครับทุกคนต้องปิดอ่าเชื่อมความไวความละเอียดนะครับอันนี้ปิดไปแล้วก็ใช้เป็นล็อกความเร็วนะครับผมอันนี้สำคัญมากนะ rotation mode นะครับต้องทำแบบนี้นะครับผมไม่งั้นทุกคนจะไม่ชินความไวของตัวเองที่เคยปรับมาแน่นอนนะครับรวมถึงการสลับความไวนะครับผมผมก็จะใช้การสลับระหว่างเปิด scope เล็งนะครับ preset ความไวผมจะกำหนดเองนะครับผม preset ก็จะประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าผมจะไม่เอาโค้ดผมรู้สึกว่าโค้ดมันหมดอายุหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนลองปรับไปทีละนิดนะประมาณนี้นะผมเรื่องของความไว BR นะครับ อันนี้เป็นความไวพื้นฐานก่อนนะครับที่ยังไม่ใช่ gyroscope นะครับผมส่วนต่อไปก็จะเป็นความไวการยิงทุกคนอ่า stop ดูนะครับผมว่าถึงไหนถึงไหนเนี่ยทุกคน stop ดูนะอันนี้เป็นความไวการยิงนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็มีความไว gyroscope นะครับความไว gyroscope ใน BR ของผมก็จะประมาณนี้นะครับผม stop กันดูได้นะครับความไว gyroscope ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะมีความไว gyroscope ในการยิงนั่นเองนะครับความไวการยิง gyroscope นะครับก็จะประมาณนี้นะฮะ scope อะไรทุกคนก็ดูไว้นะครับผมค่อนข้างปรับน้อยมากนะสำหรับการเล่น sniper นะครับมุมมองอ่าอิสระก็สามร้อยไปเลย <laughs> ประมาณนี้ส่วนต่อไปเอ่อตั้งค่า BR เนี่ยก็คือผมอ่ะไม่ได้มาสนใจอะไรมันอยู่แล้วผมก็ปรับเป็น standard ของมันเนาะก็การที่ทุกคนอยากจะมาปรับให้มันแบบจริงๆจังๆสามารถมาปรับได้นะมันมีการที่เราเก็บอัตโนมัติเนี่ยคนไม่อยากเก็บอัตโนมัติทุกคนก็มาปิดตรงนี้แหละหลายๆคนก็ยังไม่รู้นะครับแล้วก็มีการอยากให้เก็บอัตโนมัติเนี่ยเก็บอะไรบ้าง เออเก็บอะไรกี่ชิ้นกี่ชิ้นนะครับมันก็บอกอยู่ตรงนี้นะก็ประมาณนี้ลองปรับใช้กันดูนะครับกล้องเล็งเนี่ยให้เก็บหรือเปล่านะครับสมมุติว่าเราเอ่อใช้ marksman อยู่ไม่อยากจะใช้เป็นอ่า scope สี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ปิดตรงนี้ไปแล้วเราก็ไปกดไปเป็นอ่ากดไปเป็น scope หนึ่งจุดห้า อะไรอย่างงี้นะมันก็จะอยู่ในแถวของมันนะทุกคนประมาณนั้นนะครับรวมถึงระเบิดและอุปกรณ์กลวิธีนะครับผมที่ครับปรับมั่วมากผมเมื่อก่อนอันนี้ผมแทบจะไม่ได้ปรับเลยว่ะทุกคนประมาณนี้นะครับผมเรื่องของการตั้งค่า BR นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะวันนี้ก็อยากให้ทุกคนมาเห็นแล้วกันนะครับว่าจะได้ปรับตัวปรับใช้กันนะครับเราจะเริ่มลุย BR กันแล้วนะครับผมจะได้มีคอนเทนต์รวมถึงปืนแล้วก็ One Man Squad กำลังจะมาเร็วๆนี้นะครับโอเควันนี้ก็โอ้โหอัดคลิปไปยี่สิบกว่านาทีและผมพูดรัวๆแทบจะไม่ได้ตัดอะไรเลยน่าจะนานพอสมควรคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่รับชมไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ